สวัสดีค่ะ หมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอ นิทานอีสปเรื่อง มดกับนกพิราบ ณ แม่น้ำกลางป่า มีนกพิราบตัวหนึ่ง บินเล่นลมอยู่แถวนั้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงมดน้อยตะโกนขอความช่วยเหลือ เพราะมันกำลังจะตกน้ำ เจ้านกพิราบเห็นพอดี จึงหาทางช่วย อ้าวนี่ เจ้านกพิราบจิกใบไม้ ให้เจ้ามดไต่มาจนรอดชีวิต ขอบคุณท่านมาก เจ้านกพิราบ ข้าจะไม่ลืมพระคุณท่านเลย เจ้ามดบอก ทันทีนั้นนายพรานคนหนึ่งกำลังเล็งเจ้านกพิราบ ด้วยธนูที่แหลมคม เจ้ามดน้อยที่อยู่ข้างขาของนายพราน จึงช่วยนกพิราบด้วยการกัดที่เท้าของนายพรานทำให้นายพรานเจ็บเจ็บคันคัน ยิงธนูไม่โดนนกพิราบในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำคุณแก่ผู้ใด สักวันได้ผลตอบสนอง